สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะเล่าเรื่องเลขสูตรคำนวณ ของพ่อค้าขายยานะครับ พ่อค้าขายยาคนนี้เพิ่นก็มียาหอมยาฝุ่นยานวด ยาน้ำมันเขียว แก้วิงเวียง พ่อค้าท่านนี้เพิ่นก็อยู่อำเภอยางตลาดนะครับ ก็เวียนมา หาเป็นประจำ พ่อยายอยู่นี่ก็เป็นลูกค้าประจำของเพิ่นนะครับ เมื่อเวียนมาผมก็ได้ถามกันเรื่องเลขติด แล้วก็บอก บ่ได้แพง นะครับ แต่บ่ให้ถ่ายภาพ ว่า ย่านคนหูจัก ว่าท่านบ่ครับ แต่บอกไว้ให้เขียนไว้เอง ไว้ถ้าซื้อ ว่าไม่พลาดนะครับวางสั่นนะครับ แต่งวดก่อน ก็มาให้ไว้ ผมเลยว่า ถ้าไม่เข้าก็จบ แต่ถ้าเข้าก็จะติดตามกันไป แต่เลขเล่าเขานะครับ ผมจึงมาทำเป็นคลิป เพื่อให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ได้ทราบไปนำกัน นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ งวดที่แล้ว เราเคยมาให้ไว้จังซี่นะครับ เลขพ่อค้าขายยา เลขสูตรคำนวณ เลขวิ่ง ไม่เคยพลาด งวดนี้ให้มาแล้วงวดวันที่17มกราคม67นะครับ เพิ่นขายมาไว้วิ่งบน7ตัวเดียวนะครับบนนะครับ3ตัวเพิ่นก็ จัดให้079นะครับ2ตัวก็70 79 90นะครับ ไปครับนะครับบนอย่างเดียวนะครับ เพื่อกันเน้นให้เลขวิ่งเลข7เนี่ยเลข2ตัวเพื่อกันเน้นเลข79นะครับก็เข้าตรงๆนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเพิ่นก็ให้วิ่ง2ตัวเดียว2กับ3นะครับ เน้นให้เลข2จับคู่กับ26 36ก็บ่เข้านะครับ นี่ครับก็เป็นแนวทางของพ่อค้าที่เพิ่นให้ไว้แต่งวดก่อนนั่นนะครับ แต่งวดนี้ ก็ไปฟังบาง ครั้งบางตอนของพ่อค้านะครับ
ว่าไปซื้อกับ
เอาเขียนไม่เอาเขียนไม่เอา วิ่งยังไงก่อนวันนี้
วิ่งสองครับ
วิ่งสอง สองตัวเดียวเล่นบ่
สองตัวเดียว
วิ่งสอง
28 29 20ป่ะ
28 29 20
ครับ
ไม่ซื้อเลขดังอีกเลยเนาะวันนี้มัน
ข้างล่างข้างล่างศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์อีกเนาะ
ครับ
สองนี่วิ่งบน ล่าง วิ่งศูนย์ตัวเดียวคือกัน
ครับวิ่งศูนย์
จับคู่
01 03 06
01 03 06
ครับ
เอาเลขสามตัวมีบ่
สามตัวนี่ก็ว่าเป็น882พ่อ
882
8828นี่ล่ะลืมนี่ทุกนี่ล่ะ
เลขสามตัวเป็น882เนาะ
ครับ882
ครับยังตัวนึงว่าไปยัง
มัน8828 8นี่ละทุกนี่ละ 828 882ซื้อตัวเดียวกันครับเอาซื้อเขียนเอาตัวเดียวกับพ่อว่า
โอ้ 882 กลับเอาเนาะ
ถ้าเทียบเพิ่นก็จะกลับเอากลับเอา
อาจจะกลับเอาหรือที่เป็น828เป็นสิเนาะ
ครับ
มานี่เลขวิ่งสองข้างบนนี่ จับคู่มีเลข28 29 20เน้นตัวได้บ่นี่
ครับ
ตัวเน้น
128พ่อ
28เอ๊ะถึงเลขดังครับตัวนี้ไหม กัน เลขข้างล่างนี่วิ่งศูนย์มี01 03 06
ครับ
วิ่งตัวใดโอ้เน้นตัวใด
ตัวนี้บ่เน้นว่า
บ่เน้นเลย น้ำหนักเท่ากันเนาะ
น้ำหนักต่อกัน
น้ำหนักเท่ากัน ส่วนเลขสามตัวนี่เดี๋ยวไป
สามตัว ส่วนมากเขาจะว่าตัวที่ว่างเลย เขาจะจับ ซื้อสามหางเอา บ่ต้องตรวจนะมันจะตรวจมันได้หน่อยกว่าซื้อนั่น
ตัวได้หน่อยเนาะ
ครับ
เอา เขาเอิ้นหยังก่อนเอิ้นนั่น หกหางเนาะ
สามหางนะว่า
โอ้สามหาง
828 882แล้วก็288นี่ทีนะ
เอาได้หนีเลยเนาะ
ครับจะไปหันเลยล่ะ
จับได้หนีเลย สามตัวจับได้หนี
ส่วนมากก็จะผู้เขาซื้อเป็นก็จะซื้อกันละบ่ซื้อโต๊ด
โอ้โชคดีกันได้ทั้งสามตัวเนาะ
ครับได้979นะว่า
ป้าดฝันประกอบสิไกลมือมา
นะ
ฝันประกอบสิไกลมือมาวะ
ประกอบ
โอ้
กันหลายอย่าง
ฝันประกอบกันก็เลยจับเลขกัน
ซื้อลอตเตอรี่ผิดตัวอีกแต้มเดียวไหมว่า
หกตัว
หกตัว
บื้อ โอ้ประเดิม
ของผม205 979ของเขาเลขออก105ผิดแต้มเดียว105 98ผิดแต้มเดียวแล้วที่หนึ่ง
ถือ ผิดตัวออกน้ำหนา
ผิดตัวหน้าตัวเดียวแต้มผิดแต้มเดียวอีกต่างหาก
ป้า ดตัว
เรียกว่าเสียดายโอ้มันไปอยู่ยังไงโอ้ยตัวแต้มเดียวนี่
เสียดายเนาะ มัน
มันไปอยู่เล่มน้ำซุ้มนี่เนี่ยไปอยู่เล่มอื่นอีก
มันอยู่เหลี่ยมอื่น
ครับ
แสดงว่า เฮายังบ่ทันพร้อมสิได้วันที่ 1 เนาะ
เฉียดแต้ม เฉียดแต้มเดียว
เออ เฉียดใกล้ๆ นี่ละ
เออ งวดนี้ที่งวดนี้ ครับ ซื้อตั้ง 10 ใบเลย
เออ อันงวดนี้ซื้อ 10 ใบแล้ว
ครับ
อันท้ายตัวใด
ท้าย 82
ท้าย 82
ท้าย 82 28
โอ้ เลข 82 28 ตัวนี้ สำนักใดก็มา นี่นี่เป็นส่วนหลายเดี๋ยวนี้
เครื่องค่าก็ต้องซื้อเด้พ่อ
นี่เครื่องค่าเก่าเนาะ
ครับ เครื่องค่าก็ต้องซื้อ
เออ นี่ล่ะ มันอันหนึ่งก็เขาก็บ่อยากขาย อีกอย่างหนึ่งเขาก็ว่ามันเต็มแล้ว เทิงเขาก็ขายแต่เช้าเนาะ
บ่ หาซื้อไว้เหรอพ่อ ช่วงนี้
เออ
แกะหมดแล้วนี่ แกะเปลี่ยนต้องซื้อก่อนเขา
เออ
ผมซื้อสองมื้อเด้
โอ้
แต่เราซื้อก่อนเขาได้อยู่
เออ
ได้เปลี่ยนอยู่
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้เอฟซีได้มีโชคได้ลาภกับแนวทางของพ่อค้าหลายๆ เด้อ มีโชคมีลาภทุกคน เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่พ่อค้าเพิ่นได้เว้าสู่ฟังนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อค้าขายยา เลขสูตรคำนวณ งวดที่แล้วมากับเขา 79 ตรงๆ นะครับ งวดนี้ก็ให้ไว้อีกแล้วนะครับ แยกบนแยกล่าง งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ บนเพิ่นก็วิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ จับคู่ให้สองตัวก็เป็น 28 29 20 เลขสองตัวก็เน้นไปให้ 28 นะครับ สำหรับเลขสามตัวก็มี 88 882 นะครับ เพิ่นก็เน้น 882 นะครับ เพิ่นก็บอกว่าให้จับเอาในนี่นะครับ เลขสามตัวนะครับ เป็นเลขสามชุดนะครับ ก็มี 882 กับ 288 กับ 828 นะครับ ก็มีเท่านี้ บนเป็นบนนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ เลขสองตัวนะครับ สำหรับล่างนะครับ ล่างก็วิ่ง 0 ตัวเดียวนะครับ จับคู่กับ 01 03 06 นะครับ ไปกลับนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างเป็นล่างนะครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็ผมในท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เอฟซีและท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน มีโชคมีลาภไปกับแนวทางของพ่อค้าทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ